สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้นาคราชเมืองสุรินทร์ คนเก่าคนเดิมครับผม เว้าภาษาบ้านๆ อีสานบ้านเฮามาละครับ มาคือเก่าคือเดิมครับผม มื้อนี้หยิบเหรียญหลวงพ่อคูณมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกรุ่นครับ เป็นรุ่นที่สร้างในปี พ.ศ. 2547 ครับผม เป็นเหรียญรุ่นกูให้มึงรวย รุ่นกูให้มึงรวยนี่ก็มีหลาย หลาย พ.ศ. เด้ครับ คาดว่าจะมีหลาย พ.ศ. สร้างหลาย พ.ศ. ครับ แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สร้างในปี พ.ศ. 2547 หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ วัดบ้านไร่ เทพเจ้าแห่งด่านขุนทดเนาะครับเนาะ เกจิดังภาคอีสานของเรา เกจิดังของเมืองไทย ผู้ที่มีแต่ความเมตตาครับ หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ ไผมีก็เก็บสะสมได้ครับ นี่ครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังจะเป็นรูปจระเข้ เป็นรูปจระเข้ พ.ศ. 2547 กูให้มึงรวย ก็ถือว่าเป็นพระที่ค่อนข้างสวย น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชา อีกเหรียญอีกรุ่นของหลวงพ่อคูณเด้อครับ ไผมีก็เก็บสะสมบูชาได้ครับ พระหลวงพ่อคูณก็เป็นที่นิยมชมชอบของนักสะสมและผู้ศรัทธาครับ หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ เทพเจ้าแห่งด่านขุนทด เพิ่นก็ได้ล่วงลับดับขันธ์ละครับ เหลือแต่วัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณนี่แหละครับ นี่คือเป็นเหรียญพระรุ่นย่อยๆ ของหลวงพ่อนะครับ รุ่นย่อยๆ เอามาให้ชม เอามาให้ดู เอามาให้ศึกษานำกันครับผม เหรียญรุ่นกูให้มึงรวย สร้างในปี พ.ศ. 2547 ถือว่าค่อนข้างสวยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรุ่นอีกรุ่นหนึ่งครับ กูให้มึงรวยเหมือนกัน นี่ครับกูให้มึงรวยเหมือนกันครับแต่สร้างในปีพ.ศ. 2538เหรียญนี้สร้างอยู่จังหวัดอุบลครับเดี๋ยวค่อยดูวันหลังนะครับค่อยดูวันหลัง ค่อยดูวันหลังครับนี่ลักษณะด้านหน้า ต่างกันนะครับ คนละรุ่นคนละปีกัน นี่แต่เหรียญนี่ พี่น้องเห็นชัดบ่เนาะครับสะท้อนครับมัน เป็นเนื้อทองแดง ผิวลุงครับเนื้อทองแดงผิวลุง พี่น้องก็สิเห็นบ่ค่อยชัดปานใดเนาะครับเนาะลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญรูปไข่เป็นเหรียญรูปไข่พระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธวัดบ้านไร่นี่ก็ถือเงินครับถือเงิน ที่เป็นเหรียญที่หลวงพ่อบ่ได้จับบุหรี่ครับไม่ได้คีบบุหรี่นะครับแต่หลวงพ่อจับแบงก์ ก็สิเป็นแบงก์เนาะครับเนาะเป็นแบงก์ลักษณะขององค์พระ กระดังยองๆจับแบงก์ครับด้านล่างเขียนว่าวัดบ้านไร่ด้านบนเขียนว่าพระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทโธ ถือว่าเป็นพระที่สวยงามอีกรุ่นครับ อีกองค์ของหลวงพ่อเนาะครับเนาะพี่น้องมีก็เก็บสะสมไว้เด้อครับเด้อพระหลวงพ่อคูณนี่ หน้าตาหลวงพ่อครับ น่าเก็บน่าสะสมนะครับถือว่าเป็นพระที่สวยงาม เป็นพระที่สวยงามนี่ครับ ตอกทอทหารเนาะครับเนาะส่วนด้านหลัง ด้านหลังครับจระเข้ บริษัท กูให้มึงรวยโอ้บริษัทครับบริษัทปันใดเนาะครับเนาะ มีก็เก็บสะสมบูชาได้เด้อครับเด้อพระหลวงพ่อคูณก็มีมากมายหลายรุ่นนี่ผมมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันกับหลายรุ่นนี่ครับนี่ก็มีแต่หลวงพ่อคูณนะครับทั้งถาดเลย ทั้งถาดเลยมีแต่หลวงพ่อคูณแต่ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน องค์นี้ก่อนนะครับนี่ครับหลวงพ่อคูณล้วนๆถึงผมมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันแล้วเมื่อวานครับแต่วันนี้หยิบทีละเหรียญมาให้ดูกันเลยชมความสวยความคมความงามของแต่ละเหรียญแต่ละองค์ครับ ก็ค่อยดูค่อยติดตามนะครับเนาะว่าผมสิหยิบเหรียญรุ่นใดมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันแน่ครับ ผมก็อยากส่องให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับแต่ว่าผม เฮ็ดบ่ค่อยชัดปานใดครับ ก็จะพยายามให้ชัดนะครับ โอ้ยยัน กูให้มึงรวย ไผมีก็เก็บสะสมบูชาได้ครับ พระหลวงพ่อคูณมีมากมายหลายรุ่น อยู่ที่ว่าพี่น้องศรัทธารุ่นใดก็เก็บสะสมบูชาได้ครับ พระเกจิอาจารย์ก็มีมากมายหลายรุ่น หลายองค์หลายอันนี้ครับ แต่วันนี้ผมหยิบเหรียญหลวงพ่อคูณมาให้ชม ให้ศึกษานำกันครับ เพราะว่าหลวงพ่อคูณผมก็มีเยอะ มีหลายเหรียญครับ เดี๋ยวจะหยิบทยอยลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ ว่าเหรียญรุ่นนั้นเหรียญรุ่นนี้ครับ ว่าเป็นจั่งใด สร้างในปีไหนบ้าง คอยติดตามคอยชมเนาะครับเนาะ นี่ลักษณะของขอบเหรียญครับ พี่น้องก็อดสาเบิ่งเอาเด้อครับ อาจสิบ่ค่อยชัดปานใดครับ ก็ฝากเบิ่งฝากแยง ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันนำครับ นาคราชสายมงคลคนเมืองช้าง ทาง YouTube หรือสิไปติดตามผมทางเฟซบุ๊กก็ได้ครับ นาคราชเมืองสุรินทร์ ทางเฟซบุ๊กเด้อครับเด้อ ติดต่อสอบถาม พระมีมากมายหลายรุ่น อยากได้รุ่นใด อยากเห็นรุ่นใดก็คอมเมนต์บอกมาครับ มีโอกาสได้หามาก็สิเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันครับ มื้อนี้ก็ดูเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นกูให้มึงรวย พ.ศ. 2547 ไปก่อนนะครับ พ.ศ. 2547 ครับ กูให้มึงรวย มีจระเข้ด้วย จระเข้ มียันต์ โอ้ สัตว์ครับ เหรียญนี้บ่ได้ผ่านการใช้นะครับ ยังเป็นผิวรุ้งอยู่ ยังเป็นผิวรุ้งอยู่ มันก็สิสะท้อนแน่เนาะครับเนาะ ถือว่าสวยงามครับ สวยงามอีกองค์อีกรุ่นของหลวงพ่อคูณ มีก็เก็บสะสมได้นะครับ สอบถามได้เด้อครับ พระหลักร้อย พุทธคุณหลักล้านครับ ได้มาหลักร้อย ได้มาหลักร้อย หลักร้อยกลางๆ ครับผม สอบถามติดต่อได้ทางเฟซบุ๊กเด้อครับเด้อ ทางเฟซบุ๊กครับ นาคราชเมืองสุรินทร์ สวยๆ เลยครับ พระเทพวิทยาคม หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ วัดบ้านไร่ รุ่นกูให้มึงรวย พ.ศ. 2547 ไผมีก็เก็บสะสมได้ครับ บูชาได้นะครับ ศรัทธา ศรัทธาในองค์หลวงพ่อก็เก็บบูชาสะสมบูชาได้ วัตถุมงคลของหลวงพ่อก็ศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นนะครับพี่น้อง อยู่ที่ใจศรัทธา ศรัทธารุ่นไหนก็เก็บรุ่นนั้น บูชาด้วยความศรัทธาครับ หลวงพ่อเพิ่นปกปักรักษาคุ้มครองแน่นอนครับผม เมตตาแรงนะครับ หลวงพ่อคูณเมตตาแรง เป็นเกจิอาจารย์ที่ผู้คนนับถือทั่วประเทศและทั่วโลก ต่างชาติเขาก็หากันหลายครับ แต่รุ่นเก่าๆ รุ่นพระหลักๆ รุ่นนิยมที่เขาเล่นกัน ผมบ่ทันได้มาเด้อครับเด้อ ยังไม่ทันได้มา ได้แต่พระรุ่นย่อยๆ มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ สำหรับวันนี้กระผมก็สิขอยุติวิดีโอแค่นี้เนาะครับเนาะ ไว้พบเจอกันวิดีโอหน้าครับ ว่าผมจะเอาพระรุ่นใดมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันครับ วันนี้กระผมขอยุติวิดีโอแค่นี้ครับ ไว้พ้อกันวิดีโอหน้าคลิปหน้านะครับเนาะ สำหรับวันนี้ผมขอบารมีองค์หลวงพ่อคูณจงปกปักรักษาคุ้มครอง พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามผม ที่เบิ่งวิดีโอนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้พบพานแต่สิ่งดีๆ เงินไหลนองทองไหลมา ถูกเลขถูกหวยถูกรางวัลกันสู่ผู้สู่คนครับ วันนี้กับผมนาคราชเมืองสุรินทร์ นาคราชสายมงคลคนเมืองช้าง ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ